สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้นะคะพามาดูเคสถอดเฝือกกันนะคะ เคสทำจมูกโอเพ่นซี่โครงนะคะ ครบ สิบสี่ วัน อ่ะหลังหูนะคะ ครบ สิบสี่ วันนะคะ
นี่ความบวมช้ำแบบไม่มีเลยเนาะ
ใช่ไม่มีเลยนะคะ ให้ดูกันนะคะ นี่ สิบสี่ วันนะทุกคน เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่นะคะ ระหว่างนี้ถามพี่พี่กิ๊กโนพี่กิ๊กนิดนึงดีกว่าว่า ตื่นเต้นไหมคะที่จะได้เห็นทรงจมูกแล้ว
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลย
ระหว่างตั้งแต่หลังทำไปดูแลตัวเองยากไหมพี่กิ๊ก
ไม่ยากค่ะแล้วก็อาทิตย์ที่สองจะเอ่อฟื้นตัวเร็วกว่าอาทิตย์แรกค่ะ
อืม
ก็ตามทำตามที่อ่าทางคลินิกแนะนำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
นะคะก็มีได้เห็นแอบเห็นทรงจมูกไปแล้วรอบหนึ่งตอนเจ็ดวันเนาะนะคะ ที่พี่พยาบาลทำการดูแผลเช็คจมูกนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นเราก็รู้สึกจะไลฟ์สดกันด้วยไหมคะ
ไลฟ์สด
สามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะสำหรับใครอยากดูอาการของเจ็ดวันว่าบวมมากบวมน้อยขนาดไหนนะคะเพราะบางคนเนี่ย ใช้หน้าเป็นประจำเนาะนะคะ
ใช
ต้องการรู้ว่าเจ็ดวันบวมขนาดไหนสิบสี่วันบวมขนาดไหนจะได้แผนการใช้หน้าใช้งานถูกนะคะ
่
นี่นะคะก็สำหรับเคสนี้ สิบสี่ วันความบวมช้ำอย่างที่เห็นเลยนะคะ แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีก็ได้เนาะเพราะมันมองไม่เห็น่จริงๆนะคะ
ใช
เดี๋ยวเราให้พี่พยาบาลนะคะ เริ่มถอดเฝือกกันเลยนะคะ มาลุ้นทรงจมูกไปพร้อมๆกันนะคะ
ขออนุญาตค่ะ
ใครที่สนใจเสริมจมูกโอเพ่นกับคุณหมอกันนะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นเนาะนะคะ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับเคสเสริมใหม่นะคะ ถ้าเคสแก้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ นี่นะคะ โอ้ก็เฝือกนะคะ มีทั้งสองชั้นเลยนะคะ เฝือกแข็งและเฝือกอ่อนนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ต้องบอกว่าจังหวะนี้นี่เป็นจังหวะลุ้นระทึกเหมือนกันเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งตัวคนไข้เองนะคะ ทั้งตัวแอดมินก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนมาดูกันมาดูกันนะคะ โอ้
อันนี้เดี๋ยวดูได้ไหม
ได้ได้อ่ะดูกระจกได้เลยอ่ะ เช็คความสวยกันแล้วนะคะตอนนี้ สวยมาก สวยมากจริงๆนะคะอ้าวโห เป็นยังไงบ้างพี่กิ๊ก
โอ้แบบว่ายุบแทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วนะคะเพราะว่าอาทิตย์แล้วยังเห็นแบบตรงนี้บวมบวมตุ่ยเลยแล้วก็ช้ำๆนิดนึงแต่ว่า อาทิตย์นี้คือคือเหมือนจะแบบปกติแล้วค่ะ
เดี๋ยวนั่งหลังตรงนิดนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคุยกันนิดนึงนะคะ
โอเค
ให้ดูหน้าตรงกันนะคะ อุ๊ย บวมช้ำคือหาไม่เจอเลยเนาะ ตอนนี้แค่สิบสี่วันเท่านั้นเองนะคะ เอ๊ะ อันนี้ข้างๆใครเอ่ยคะ พี่สาวหรือเปล่าคะ
พี่สาว
ข้างๆนะคะ นี่นะคะ before นะคะ และ after นะคะ
หน้าเด็กลงมาก
หน้าเด็กมาก เป็นยังไงบ้างคะ หลังทำไปสิบสี่วัน
คือเมื่อกี้เห็นแล้วแบบรู้สึกว่าชอบมากเลยคือตอนที่ดูครั้งที่แล้วอะค่ะมันรู้สึกว่าแบบว่ามันจะเข้ากับหน้าเราไหมอะไรเงี้ยยังไงนี่อยู่แต่ว่าพอมาถอดเฝือกครั้งเนี้ยคือรู้สึกแบบโอเคมันมันเข้ากับหน้าเราทุกอย่างเลยอะค่ะอย่างที่เราได้เลยอย่างที่เราอยากได้
เริ่มรัดแกนมากขึ้นเนอะนะคะแล้วก็รัดแกนฟื้นตัวค่อนข้างไวนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้แค่สิบสี่วันก็เริ่มเห็นทรงเป็นทรงชัดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันนะคะ สวยมากๆเลย ใครอยากได้ทรงนี้แคปได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ถามนิดนึงดีกว่าว่าพี่กิ๊กเนาะเคยทำจมูกมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะเคยทำมาครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นแบบโค้ดเหรอคะ
เป็นแบบโค้ดค่ะแล้วก็ก่อนทำโค้ดเป็นฉีดฟิลเลอร์มาด้วยค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์มาด้วยเนาะนะคะ แล้วรู้จักกับคุณหมอกันได้ยังไงคะเนี่ย
ก็เอ่อเช็คทาง Google นะเนาะเพราะว่าอ่า อยากจะดูว่าที่ไหนทำที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็จะมีชื่อคุณหมอกันเนี่ยค่ะติด top list อยู่แล้วเราก็เลยค่อยๆเหมือนตัดตัวเลือกออกมาแล้วก็เอ่อตัดสินใจเข้ามา walk in เข้ามาปรึกษาที่นี่ค่ะ
ตอนปรึกษาเป็นไงบ้างคะ
คุณหมอให้คำปรึกษาละเอียดมากเลยค่ะก็คือจะมีการเช็คโครงสร้างเราแล้วก็เช็คเอ่อโครงหน้าว่าเอ่อมีปัญหาส่วนไหนและอันไหนต้องแก้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอะไรเป็นจุดตัดสินใจที่ทำให้พี่กิ๊กรู้สึกว่าฉันจะฝากจมูกใหม่ฉันไว้กับที่นี่แหละ
ก็ด้วยดูอ่าเคสที่คุณหมอทำนะคะก็คือคุณหมอเขาจะไม่ใช่คือแต่ละเคสอาจจะมีอ่า ทรงจมูกที่รับกับหน้าของแต่ละคนนะคะคือจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบเดียว
มีเอกลักษณ์ของใครของมันเนาะ
ใช่ ค่ะใช่เลยใช่เลยแล้วก็ประกอบกับว่าเอ่อคุณหมอเนี่ยมีประสบการณ์แบบหลายปีมากๆอะค่ะแล้วก็อ่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีไป train มีอะไรเงี้ยก็คือเช็คเช็คอ่าประวัติแล้วก็ดู เอ่อทางคลินิกด้วยว่ามีความน่าเชื่อถือประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
แสดงว่าหาข้อมูลมาแน่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ศึกษามานานไหมคะเนี่ย
ประมาณปีกว่าๆนะคะ
โอ้นะคะ ศึกษามาค่อนข้างนานนะคะ
ใช่
แล้วก็รู้รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ครั้งนี้นี่ดูเป็นการทำโอเพ่นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็ตั้งใจเป็นโอเพน
ทำไมถึงเลือกมองเป็นโอเพ่นเลยล่ะคะ
เพราะว่าเอ่อตอน เอ่อของเก่าอะค่ะมันมีฮัมป์เนาะแล้วก็ซิลิโคนมันเริ่มเอียงแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าทำซิลิโคนอะมันน่าจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องเป็นแบบปรับโครงสร้างข้างในเลยแล้วก็ประกอบกับว่าวันที่มาปรึกษาคุณหมอค่ะคุณหมอบอกว่าเอ่อมีปัญหาเหมือนกับแบบว่าฐานจมูกไม่เท่ากันก็คืออีกด้านหนึ่งโตเอ่อสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคงั้นก็ทำโอเพ่นไปแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวให้ดูหน้าตรงกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอดูหน้าตรงนิดนึง ให้ดูนะคะตัวส่ง ส่วนของฐานจมูกนะคะว่า
ใช่ค่ะ
สองข้างนะคะด้านซ้ายและด้านขวาไม่เท่ากันสังเกตด้านขวามือของแอดมินเนี่ยจะมีความสูงกว่าโน่นนะ
ใช่ค่ะ
จะดูฐานแบบฐานตื้นกว่านะคะมันดูแบบ ดูไม่ balance กันเนาะสองฝั่งนะคะถ้าเสริมซิลิโคนไปอีกเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะไม่เท่ากันอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นแค่การใส่ซิลิโคนเท่านั้นนะคะสำหรับการทำแบบ close ถ้าอยากตอบโจทย์จริงๆเนี่ยแนะนำเป็นการทำ
ใช่
open แบบพี่กิ๊กเลยนะคะก็จะแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะนี่ก็คือจมูกยาวขึ้นเนาะนะคะ slope สันสวยขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าทรงเก่า slope จะมาอยู่ที่ประมาณหัวตาเนาะมันจะต่ำ
ใช่
ค่ะ
ไปหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ปรับ slope นะคะให้เลื่อนมาอยู่ใกล้หัวตามากยิ่งขึ้นนะคะให้แบบ curve รับกับหน้าผากนะคะเล่นไปนะคะด้วยทรงแบบนี้เลยนะคะพุ่งๆหน่อยเนาะใครชอบใครถูกใจทรงนี้นะคะแคปได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้มีคนที่บ้านได้ส่งรูปในเฝือกอะไรอย่างนี้ไปให้เขาดูบ้างหรือยังคะว่าหน้าหน้าตาเราเปลี่ยนไปขนาดไหน feedback เป็นยังไงบ้างคะ
เออก็จริงๆมีเพื่อนที่ดูไลฟ์แล้วเขาก็บอกว่าครั้งแรกเขาบอกว่าโหหน้าเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยก็คือแต่คือเขารู้ว่าเรามันทำจมูกที่นี่แล้วเขาบอกว่าเออมันทำให้หน้าเปลี่ยนจริงๆเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเป็นไงบ้างตอนนี้ชอบไหม
ชอบค่ะคือส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันหน้ามันเปลี่ยนแบบเป็นคนละคนเนอะแต่มันรู้สึกว่ามันเป็นเราที่สวยขึ้นอะ
อ่
ใช
อ่
า
่
าค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการเนาะนะคะ นี่นะคะหน้าเปลี่ยนจริงๆดูสาวขึ้นดูเด็กขึ้นนะคะแล้วก็ดูแบบว่ารับกับหน้ามากยิ่งขึ้น่
ใช
นะคะ อ่ะก็เดี๋ยวให้พี่กิ๊กฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเนาะกำลังมองหาแพทย์นะคะในการเสริมจมูกแบบโอเพ่นอยากทำครั้งเดียวไม่อยากแก้แล้วอยากจบแล้วแนะนำหน่อยค่ะ
ก็ก็คือทุกคนก็อาจจะกำลังหาข้อมูลนะนะคะแต่ว่าอยากจะแนะนำธีระธรคลินิกค่ะเพราะว่าที่นี่ก็คือบริการดีมากตั้งแต่น้องพยาบาลแล้วก็น้องหน้าเคาน์เตอร์คือทุกคนจะพร้อมให้คำปรึกษาค่ะแล้วก็ที่นี่ก็เครื่องมือครบนะคะแล้วมีความพยาบาลแต่ละท่านก็มีความเป็นมืออาชีพมากเลยแล้วก็ที่สำคัญคุณหมอค่ะคุณหมอมีประสบการณ์มากๆแล้วก็ทำดีมากค่ะมือเบาแล้วก็ได้ทรงที่เข้ากับหน้าตัวเองแน่นอนค่ะ
นี่นะคะก็ใครอยากสวยๆแบบนี้นะคะก็ทัก
อืมค่ะ
inbox ได้นะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กิ๊กมากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้เราไลฟ์สดเนาะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ